สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็เอารถครอบครัวมานำเสนอกันบ้างนะครับ เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.7 ตัว V ปี 2015 เกียร์ออโต้นะครับ 2.7 ก็คือ 2.7 เบนซินนั่นเองนะครับพี่ๆนะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งล้างเสร็จสดๆร้อนๆเลย ก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ราคารายละเอียดรุ่นรถปีรถเลขไมล์ผมขึ้นให้แล้วด้านล่างทั้งหมดนี้เลยนะครับพี่ๆนะ แต่ที่พี่ยังไม่ทราบก็คือสภาพตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมกันแบบเรียวๆกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ เริ่มกันที่เครื่องยนต์ก่อนเลยครับพี่ๆเปิดรอแล้ว เป็นเครื่องยนต์ 2.7 นะครับเบนซินนะ ถามว่าคันนี้เคยดมแก๊สไหมไม่เคยนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนแน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบรถกระบะดีเซลที่ ยังไง มีแรงกระชากโฮกห้าวไม่ชอบชอบแบบนิ่มๆ เครื่องเงียบๆห้องโดยสารนั่งเงียบๆสบายๆก็ต้องเนี่ยครับเบนซินนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER เบนซินนะเลขคันหน้านี่ครับมีทุกคันนะสำหรับโฉมที่เป็นโฉมปี 2014 15 หรือ 07 08 09 ขึ้นมานะครับจะมีเลขคันหน้าตรงนี้ให้คันนี้ก็มีกระจกงวงช้างไว้ให้ครับไว้ดูด้านหน้าตัวรถไว้ดูด้านข้างนะครับนะแล้วก็ฝากระโปรงครับดูครับน็อตเดิมโรงงานทุกอย่างแก้มข้างเดิมโรงงานแผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานนะครับ และถามว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับช่วงนี้น้ำมันแพง ถ้าบางคนไม่ติดอะไรไม่ซีเรียสอะไร เอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ เยอะแยะถมไปนะเอาไปติดแก๊สแต่คันนี้ต้องย้ำนะครับพี่ๆนะไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ ต้องบอกแบบนี้เป็นรถน้ำมันล้วนนะ โอเคนะครับสำหรับตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กล่อง ABS มีครบนะครับ กระจังหน้าด้านหน้านะครับดูครับกระจังหน้าโครเมียมหน้าโฉมแชมป์นะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดฮาโลเจนก็มีไฟตัดหมอกเป็นหลอดฮาโลเจน เดิมๆโรงงานกันชนหน้าสวยเดิมโรงงานนะครับ สีสวยเดิมโรงงานสำหรับคันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวแบบนิ่มๆ นั่งสบาย เครื่องเงียบๆ ไม่กระชากฮุกห้าวเหมือนดีเซลต้องคันนี้แล้วครับนะล้อแม็กนะครับนี่แม็กขอบ10เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้ครับพี่ๆนะ แม็กขอบ17ครับนี่ R17 นะครับยางใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนเลยยางเป็นปี22นะครับนี่มันมกรานะ <laughs> พี่ๆคงไม่ติดอะไรกันนะเพราะเป็นปี22ยางใหม่ปี2023มันยังไม่มีผลิตนะครับพี่ๆนะก็ใส่เป็นยางปี22ก็ถือว่าเป็นยางใหม่นะครับติ๊กเกอร์ยางยังอยู่เดี๋ยวดูที่ล้อหลังก็ได้นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับนี่ให้ดูติ๊กเกอร์ยางก่อนดีกว่านะครับพี่ๆนี่เลย นี่ครับแม็กซิสนะครับนะเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยนะครับยางก็ใช้ไปเลยครับยาวๆ 70,000 80,000 โลไปลากไปเลยนะครับส่วนเลขไมล์นะครับให้ดูกันอีกรอบ นี่ครับ 64,770 กิโลนะครับ เครื่องเล่นนะครับมี Navigator ให้นะครับ Air Auto นะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สีดำสวยเลย two-tone ด้านในเป็น two-tone นะครับ เป็นสีเบจตัดกับสีดำเบาะก็เป็นสีเบจแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นเบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับพี่ๆนะ กุญแจนะครับกุญแจรีโมทนี่ครับผมถอดให้ดูครบ2ดอกเลยนะครับพี่ๆนะ เป็นกุญแจรีโมทที่ครบ2ดอกเลย กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction มีคำสั่งเสียง กดรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะครับลำโพง tweeter หูช้างนะครับ มีครบนะครับ มาดูเบาะด้านหลังดีกว่าห้องโดยสารด้านหลัง สภาพสวยแค่ไหนนั่งสบายแค่ไหนนะครับ อ่ะเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับพี่ๆนะภายในนี่ครับเบาะสภาพสวยมากๆเบาะหนังตึงๆนะครับ นี่เลย มีที่พักแขนตรงกลางให้ด้วยนั่งสบายแน่นอนนะครับ ส่วนไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับพี่ๆนะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับโคมไฟท้ายสวยเดิมโรงงานนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ Fortuner ตัว V นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบนะครับ มี scuff plate ที่เป็นชุดแต่งของฟิตมาให้ด้วยนะครับ แล้วกล้องถอยก็มีนะครับพี่ๆนะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอยนี่ เปิดฝากระโปรงดูครับ เบาะหลังพับเก็บได้นะครับ นี่เป็นแบบแขวนนะครับ จนถึงโฉมปัจจุบันก็ยังแขวนอยู่แบบนี้นะครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ไปแล้วนะครับ สามารถทำให้เพิ่มพื้นที่การใช้งานตรงนี้นะครับ มีถาดรองครับไว้ซื้อว่ากับข้าวถ้ามันเปียก เอาถาดนี้รองไว้นะครับ น้ำแข็งจะได้ละลายแค่บนถาดนี้แล้วกันนะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยแอร์3ตอนแอร์ราวนะครับ ครบถึงทุกตอนแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับ โอเคครับ มาสรุปกันอีกรอบนะครับ Toyota Fortuner นะครับพี่ๆ 2.7V นะครับ เป็นตัวเบนซินเกียร์ออโต้รถปี 2015 ราคา 699,000 บาทเลขไมล์60,000 โลนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ใครที่สนใจกำลังมองหา Fortuner ใช้งานสักคันที่เป็นรถ ยังไงอะที่อเนกประสงค์ไปได้ทั่วในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็สบายครับวิ่งยาวๆไม่ต้องห่วงครับเบนซินวิ่งได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องการความเงียบ ภายในห้องโดยสาร ผมบอกเลยว่ามันเงียบมากๆนะ ถ้าเทียบกับดีเซลนะครับพี่ๆลองเทียบเลยที่ร้านผมก็มีดีเซลนะลองมาเทียบกันได้นะครับดีเซลเบนซินลองมาเทียบกันเลยว่าเบนซินมันเงียบกว่ามากเลยยังไงก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับคลิปนี้เป็นคันนี้นะครับคลิปหน้าเป็นคันไหนยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ